ผมอ่านข่าวจากทางสื่อของทาง รัสเซียนี่นะครับที่เป็นข่าวภาษาอังกฤษเนี่ย
อืม
ผมเห็นว่าบางทีเนี่ยโอ้ลงข่าวกัน เกินไปก็มีนะ ว่ากรุงเทพทั้งทั้งมหานครนี่จมน้ำ
โอ้ย
น้ำเยอะมาก
อืม
แล้วก็ เวลาคนหลับตานึกเวลาอ่านข่าวแล้วหลับตานึกหรือว่าดูทีวีแล้วก็หลับตานึกเนี่ยคงจะนึกว่า ทุกตรอกซอกซอยทุกหนทุกแห่งทุกตรอกซอกมุมของกรุงเทพมหานครเนี่ย จมอยู่ใต้น้ำหมดเลย
เออเม็ดสองเม็ดสามเม็ดอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นนะแล้วคนก็ไม่กล้ามาผมก็เลยได้โทรศัพท์คุยกับคุณว่าขอความเมตตากรุณานุเคราะห์จากคุณให้ช่วยเขียนบทความให้หน่อย หลังๆนี่ผลิตบทความ วันหนึ่งกี่ชิ้นครับเนี่ยที่ไปช่วยยันว่าน้ำไม่ได้ท่วมทุกตรอกซอกซอย
ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มน้ำท่วมนะฮะตามที่น้ำท่วมบ้านคุณ Nitipoom จำได้ไหมว่า
จำได้ฮะ
สามอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมฮะเออผมก็เริ่มเริ่มเขียน
ครับ ครับ
บ่อยมากนะฮะแต่หลังๆเนี่ยคืออาทิตย์ที่แล้วนี่นะ
ครับ
วันละหกแปดเรื่อง อย่างต่ำหก
หกถึงแปดชิ้นนะฮะ
หกถึงแปดชิ้นนะฮะแล้วก็ไปถ่ายวิดีโอด้วย
ครับ
คือบางครั้งเนี่ยผมจะเอ่อเหมือนกับตีคืนเหมือนกับ react ต่อที่คนอื่นเขาเขียนกัน
ครับ
สมมติว่าผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไม่อยากเอ่ยสำนักงานนะแต่ เป็นเพื่อนร่วมงานของของผมคนหนึ่งนะฮะ
ครับ
อยู่ในเมืองไทยเหมือนกัน
ครับ
ตั้งแต่เริ่ม
ผมก็รู้จักท่านดี
น้ำน้ำท่วม ยางครับยางคนนี้คนใหม่
คนใหม่อะ
คนใหม่คนใหม่คน
อ๋อถ้าคนเก่าเนี่ยผมรู้จักดี
คนเก่ารู้จักแน่อันนี้คนใหม่เพิ่งเพิ่งมาเดือนกว่าๆเนี่ย
ครับ คนที่มาแทนนี่มาจากไหนฮะมาจากมอสโกหรือมาจากไหน
มาจากมอสโกนะฮะแต่ก่อนหน้านั้นเขาเคยอยู่อังกฤษอเมริกาก่อนหน้านั้นก็เคยอยู่ตะวันออกกลางนะฮะเป็นคนที่ไม่เคยกลัวสงครามไม่เคยกลัวอะไรเลยนะในชีวิตอะ
แต่ไม่เคยอยู่ในเอเชียมาก่อน
แต่ไม่เคยอยู่ในเอเชียมาก่อน คราวนี้เนี่ยแกก็ได้ยินข่าวว่าน้ำจะท่วมก็ นั่งรถเดี๋ยวขับรถไปไปหัวหินแล้วว่าอยู่หัวหิน
ครับ
อาทิตย์ก็ประมาณสิบวันแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ต้องเขียนข่าวจากหัวหินเกี่ยวกับน้ำท่วมในกรุงเทพดูข่าวทางทีวีเลย
แล้วก็ดูข่าวจากทีวีแล้วก็รายงานข่าวไปเลย
ภาษาไทยเขาก็ฟังไม่ออกเขาก็ดูแค่ข่าวในทีวีแบบของ
ครับ เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษหรือจะเป็นของรัสเซียอีก
ครับ
แต่ทีวีรัสเซียเนี่ยผมจะบอกคุณ Nitipoom นะฮะ มีปัญหามากเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยไกลมากนะฮะ
ครับ
เขาก็ บางครั้งเนี่ยเขาจะเอ่อเหมือนกับ exaggerate หน่อยก็คือว่าเพิ่ม
ความเป็นจริงไปหน่อย
ความเป็นจริงไปหน่อยนะ
คือพูดเกินความเป็นจริง
พูด พูดเกินแล้วก็แสดงภาพเกินด้วย
ครับ
สมมติว่าจะแสดงภาพ ดอนเมืองนะฮะที่น้ำท่วมนะฮะ
ครับ
แต่จะพูดว่าในลักษณะว่า
น้ำท่วมสนามบิน
น้ำท่วมสนามบิน
แต่ไม่บอกสนามบินไหน
ของกรุงเทพแต่ไม่มันบอกสนามบินไหน
ทีนี้คนก็นึกว่าโอ้มากรุงเทพเนี่ยมาไม่ได้แล้วเพราะน้ำท่วมสนามบิน
เออ สวนสุวรรณภูมิก็ต้องใช่ถูกต้อง
คนก็นึกว่าต้องเป็นสนามบินแบบสุวรรณภูมิจริงๆเขาน่าจะบอกไว้ว่ากรุงเทพมีสองสนามบินถ้าเป็นสนามบินหนึ่งภายใน
อืม ก็ที่ผม
เรียกว่าสนามบินดอนเมือง
เรื่องสนามบินเนี่ยเชื่อผมผมเขียนยังตามสองครั้งต้นตะวันนะฮะ
ครับ
และนอกจากนั้นแล้วผมยังอดสาไปที่ สุวรรณภูมิไปถ่ายวิดีโอที่เขาป้องกันน้ำที่นั่นยังไง <laughs> ไปคุยกับถึงจะนักโทษที่เขาไปช่วยขุดขุดดินขึ้นทำมันนั้นทำ เขื่อนนะฮะ
ฮะ
สัมภาษณ์แล้วก็ออกในเว็บไซต์ของสำนักข่าวโนสที่ของของผมแล้วก็ที่ช่องทีวีบางช่องก็เอาเอาไปเหมือนกัน
ครับ
นะฮะเพราะจริงๆแล้วนี่ เบื่อหน่ายนะฮะถ้าจะดูข่าวแบบนี้เนี่ย มันก็เหมือนก็ยังไงคือ มันดูมันก็มีคนอยาก <coughs> อยากจะทำลาย ชื่อเสียงของเมืองไทยเนี่ยให้คนนักท่องเที่ยวไปประเทศอื่นหมด
มาทางด้าน โดยเฉพาะทางด้านแบบการท่องเที่ยวเนี่ย ผมยังอยากจะบอกว่าครั้งนี้เนี่ย สิ่งที่เราไม่ได้ทำกันก็คือว่า ไม่ได้ทำสำนักข่าว ที่ส่งข่าวไปยังแบบประเทศต่างๆ ทั้งภาษาอังกฤษภาษารัสเซียภาษาจีนภาษาแบบอาหรับิก ภาษาฝรั่งเศสภาษาสเปนภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นภาษาโปรตุเกส
เกาหลีด้วย เกาหลี
เราไม่ได้ทำกัน ดังนั้นเนี่ยบรรดา สำนักข่าวต่างๆเนี่ยก็มักจะ เอาข่าวมาจากแหล่งเดียว ก็หลอกกันไปหลอกกันมาหลอกกันไปแล้วก็เกิดความเสียหายอย่างมากทีเดียวผมเองนี่นะครับพอดูข่าวอ่านข่าวเสร็จนี่ก็ได้มีบรรดาเจ้าของบริษัทท่องเที่ยวเจ้าของโรงแรมเจ้าของแบบบริษัททัวร์ ที่ได้รู้จักกันเนี่ยเขาก็โทรศัพท์มาก็ร้องโอดโอยโหยหวนขอให้ช่วยมาขอมาผมผมก็เลยไปขอคุณยูจีนบอกช่วยหน่อยช่วยเขียนข่าวหน่อยแล้วมันก็ออกมาเป็นผลแบบระดับหนึ่งเพราะเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยแปดแสนคน แล้วก็ปีนี้เนี่ยเราก็คาดหวังกะประมาณกันว่าจะมาประเทศไทยเนี่ยถึงหนึ่งล้านคน
อือฮึ
แล้วก็ตอนนี้ก็มาได้เยอะแล้ว จนมากระทั่งถึงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมอีกสามเดือนนั้นเอง ถ้าสามเดือนนี้ไม่กลัวน้ำท่วมก็คงจะเข้ามาครบหนึ่งล้านคนก็จะทำลายสถิติ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่คุณ Nitipoom ผมต้องบอกว่าเออผมรับสายโทรศัพท์จากพวก
บริษัททัวร์
บริษัทบริษัททัวร์ของรัสเซียนะที่ส่งส่งแขกมามาเมืองไทยเนี่ยทุกวันเลยนะฮะ
ครับ
ทุกวันเขาเอ๊ะข่าวนี้ที่ออกทีวีที่มาจากไหน
ครับ
ใครเป็นคนทำ ไม่มีใครทำนะฮะคือทีวีเนี่ยเขาจะเอาภาพจาก ซี เอ็น เอ็น จาก Al Jazeera นะฮะแล้วก็มาแสดงแต่ตัวข้อความเนี่ยเขาจะเขียนเอง เขาจะฝันขึ้นมาแล้วเขียนแบบเนี้ย
ผมจึงบอกว่ามันมีความจำเป็นแล้วสำหรับประเทศไทยเนี่ย ต้องทำแบบประเทศจีนก็คือมี ซี ซี ที วี ที่เป็นสำนักข่าวภาคภาษาอังกฤษของตัวเอง
ถูกต้องเหมือนกับ Russia Today ของรัสเซียเหมือนกัน
ครับ
อาร์ ที Channel
แล้วเดี๋ยวนี้ ซี ซี ที วี เนี่ยเขาขยาย ปีนี้เนี่ยเขารับนักข่าวต่างชาติประจำต่างประเทศเนี่ยอีกหกสิบหกคน ปีหน้าเขาจะรับอีกเป็นร้อยร้อยคน เขาขยายใช้งบประมาณ สองแสน กว่าล้านบาท เพื่อที่จะส่งออกวัฒนธรรมของจีนเนี่ย ให้กระจายไปทั่วโลกตอนนี้ ซี ซี ที วี เนี่ยนอกจากจะมีภาคภาษาจีน มีภาคภาษาอังกฤษแล้วตอนนี้กำลังขยายช่องรัสเซีย กำลังจะขยายช่องภาษาสเปนกำลังขยายช่องภาษาแบบอาหรับิก เพราะมันเป็นช่องที่จะสื่อที่จะส่งออกวัฒนธรรมของจีนไป หรือว่าต้องการจะแก้ข่าวก็แก้ข่าวฉับพลันทันทีไม่งั้นน่ะบรรดาสำนักข่าวต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็ไปรับข่าวจาก ซี เอ็น เอ็น ซึ่งเป้าหมายของสถานีโทรทัศน์ของตะวันตกบางประเทศเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบจีนอยู่แล้วก็อาจจะกระทบกระทั่งจีนหรือว่าพูดถึงจีนในแง่ลบดังนั้นก็แก้ไขปัญหาอย่างนี้แต่คราวนี้เนี่ยเราทำไม่ทัน ผมว่ารัฐบาลนี้ก็เพิ่งมาหมาดๆใหม่ๆนึกอะไรแบบยังไม่ทันน้ำก็ท่วมมาอย่างฉับพลันทันทีหน้าที่ของผมซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยผมพอมีเพื่อนเป็นผู้สื่อข่าวต่างประเทศของประเทศไหนเนี่ยผมก็แบบโทรศัพท์ไป ไปอ้อนวอนขอร้องขอความเมตตากรุณาพวกเขา ให้ทำข่าว ช่วยแบบประเทศไทยอย่าให้นักท่องเที่ยวกลัว แต่ก็มีกระทรวงการต่างประเทศบางประเทศเตือนเป็นระดับสีแดง ยกตัวอย่างเช่นประเทศอังกฤษเนี่ยออกเตือนสีแดงเลย ผมไม่สบายใจมากไอ้เรื่องสนามบินถูกน้ำท่วมบานเบอะเยอะแยะเนี่ย ก็จริงๆมันน่าจะบอกว่ามีแค่สนามบินเดียวแล้วเป็นสนามบินที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้ว
ใช่
เมื่อวันซืนเนี่ยผมเดินทางไปจังหวัดแบบนราธิวาสไปบรรยาย แล้วก็ไปจังหวัดแบบปัตตานีก็ไปบรรยายตอนขากลับมาเมื่อวานนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรที่สนามบินสุวรรณภูมิทุกอย่างก็ราบเรียบเรียบร้อยแล้วผมก็ยังเห็น บริษัททัวร์ของรัสเซียเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีรถของตัวเองมาจอดนักท่องเที่ยวก็เดินลงไปเดินขึ้นมายิ้มแย้มแจ่มใสกันไม่มีอะไรเลยนะในฐานะที่ผมเป็นสสในซีกรัฐบาลเนี่ย ก็ต้องขอบคุณคุณยูจีนมากนะที่ช่วยแพร่กระจายขยายข่าวอย่างเป็นความจริง
ก็ขอบคุณมากฮะ
นะที่บอกไปยัง
คือเราเต็มที่อยู่แล้วนะฮะ
บรรดาไม่งั้นนักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวยุโรปกลุ่มใหญ่ที่สุดในปัจจุบันทุกวันนี้ที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทย
ใช่
พัทยาตอนนี้เนี่ยทราบว่าคนรัสเซียมาอยู่เนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันคนคือมามาอยู่
อยู่ประจำนะครับ
อยู่ประจำ
ครับผม
หนึ่งหมื่นแบบห้าพันคนถึงขนาดมีโบสถ์ที่ในแบบในพัทยา
คุณจิบงเชื่อไหมตอนนี้ที่พัทยาเนี่ยช่องทีวีภาษารัสเซียเนี่ยมีห้าช่องแล้ว
มีห้าช่องแล้วเป็นช่องทีวีภาษารัสเซียเนี่ยนะ
ช่องทีวีภาษารัสเซียครับ
เลยครับ
เดี๋ยวพอดีประมาณอีกสักสองสัปดาห์เนี่ยผมจะเริ่มทำรายการ รวบรวมข่าวสุดสัปดาห์นะฮะ
ครับ
ในช่อง Русское слово
ครับ
คือช่องที่ได้รับงบประมาณจาก
รัฐบาล
ทาง ส่วนมากจะเป็นเอกชนด้วย เป็นเป็นเหมือนกับเป็นมูลนิธิที่มีทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลร่วมกันนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาทำทีวีที่พัทยาเราจะทำที่ภูเก็ตด้วยแล้วก็ที่เกาะสมุยอีก
ครับ
นะฮะ แล้วก็เขาก็เชิญผมไปไปทำรายการ สัปดาห์ละครั้งนะฮะ
ครับ
ที่ที่ออก
คือตอนนี้ก็มีโบสถ์ของชาวรัสเซียแล้วอยู่ตรงซอยสุโขทัยเอ๊ะซอยอะไรนะผมลืมไปแล้วผมก็ไป
สุโขทัยสามนะครับ
ซอยอะไรนะ
ซอยสามนะครับ
ซอยสามเพราะวันเปิดเนี่ยนานมาแล้วผมก็ไปด้วย
สิบกว่าปีใช่
นะสิบกว่าปีมาแล้วแล้วก็ยังมีเปิดโบสถ์ที่ที่พัทยา
ที่พัทยาครับ
มีเปิดที่ภูเก็ตที่เกาะสมุยมียัง
ที่ที่ภูเก็ตกำลังจะเปิด
กำลังจะเปิดนะที่เกาะสมุยมียัง
กำลังสร้างอยู่ กำลังสร้างอยู่เหมือนกัน
กำลังสร้างอยู่
ครับผม
ทราบว่ามีคนจะไปเปิดโบสถ์รัสเซียนออร์โธดอกซ์ที่ราชบุรีด้วย
ไม่ใช่โบสถ์อย่างเดียวนะฮะเป็น monastery เลยนะฮะเป็น
อ๋อเหรอ
มีมี พระอยู่ประจำเป็นทั้ง ทั้งคนรัสเซียบ้างทั้งคนไทยบ้าง คือคนไทยที่เชื่อถือ Russian Orthodox ตัวนี้ก็มีอยู่ไม่กี่คนหรอกแต่มีนะครับ
ครับ ทีนี้ ชุมชนคนรัสเซียมากมายขนาดนี้เนี่ย ข่าวต่างๆพอกระทบเนี่ยโอ้โห มันกระทบโกลาหลแบบโอลหม่านก็เหมือนกับคนไทยเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยมีญาติพี่น้องทำงานนะฮะ อยู่ในตะวันออกกลาง พอมีข่าวรบพุ่งในตะวันออกกลางเท่านั้นเป็นเรื่องใหญ่โตโอฬาร ประมาณปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆเนี่ยก็มีแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นใน สาธารณรัฐจีนหรือประเทศแบบไต้หวันเนี่ย แล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยโอ้โห มี คนไทยเนี่ยทำงานอยู่ในไต้หวันเนี่ยประมาณแสนกว่าคนเท่านั้นเองนะเกิดความโกลาหลโอลหม่านแบบในประเทศไทยฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ย ผมมามองดูว่าสภาพในประเทศไทย ที่เกิดขึ้นในแบบในกรุงเทพแล้วข่าวที่กระจายไปรัสเซียมันกระทบกับไทยยังไงผมมองภาพออก
จริงๆก็วุ่นวายกันมากนะฮะที่รัสเซียแบบญาติญาติของคนที่มาอยู่หรือว่าคนที่มาเที่ยว
ครับ ครับ
หรือคนที่กำลังจะมาเที่ยว
ครับ
วุ่นวายกันวุ่นวายกันใหญ่แบบเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะฮะ
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยเอ่อบอกได้นะฮะภายในอาทิตย์แบบสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ถึงวันเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
แนวโน้มของสื่อรัสเซียเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากยองตัวเองมากนะฮะแต่
ครับ
คือผมก็เพื่อนอีก สามสี่ คนเนี่ย ทำทุกอย่างจริงๆเพื่อ จะเปลี่ยน
ทัศนคติเปลี่ยนความคิด
ทัศนคติ นะฮะเพราะว่าคือของเราเนี่ยเป็น สำนักข่าวของรัฐบาล
ครับ
คือเราไม่สามารถจะ พูดเกินอะไรสักอย่างเราต้องพูดเป็นตามเป็นความจริง
ก็คุณยูจีนเนี่ยเป็นหัวหน้าสำนักงาน
สำนักข่าวแห่งชาติรัสเซียประจำ
สำนักข่าวแห่งชาติรัสเซียประจำกรุงเทพ
ฮะ ถูกต้องครับ
แล้วก็ไม่ได้ดูกรุงเทพอย่างเดียวใช่ไหมยังดูประเทศอื่นูด้วยใช่ไหม
ด ดูประเทศอื่นนะฮะคือของผมโดยตรงเนี่ยห้าประเทศห้าประเทศใน ทางเหนือของอาเซียนนะฮะ
ครับมีอะไรบ้างครับ
เมืองไทย
ครับ
เวียดนามลาวกัมพูชาพม่า
เวียดนามลาว กัมพูชาพม่าคุณยูจีนตอนนี้อยู่ประเทศไทยเนี่ยเราก็เห็นน้ำท่วม เห็นน้ำท่วมแล้วก็ดูข่าว พอดูข่าวนี่ก็เห็นว่า มีคนไทยเนี่ยก็ตั้งเต็นท์ รับแบบบริจาค เมื่อได้ของแล้วหรือบางคนก็เอาของไปแบบบริจาคตามศูนย์ต่างๆแล้วก็มีการนำพวกข้าวปลาอาหารน้ำยารักษาโรคเนี่ยไปแจกตามที่ต่างๆบางทีก็พายเรือไปตามตอกซอกซอยบางทีก็ให้คนมารวมตัวกันเป็นกลุ่มแล้วก็มารับของแบบบริจาค นอกจากนั้นเนี่ยบางทีก็จะเห็นว่าเป็นวิถีชีวิตของคนไทยในยามน้ำท่วมเนี่ยนะ ก็เอากระสอบทรายเนี่ยเอามาตั้งกันน้ำพอตั้งกันน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็ก็แบบไม่พอใจเพราะน้ำเยอะอีกฝั่งหนึ่งแบบไม่มีน้ำ ก็แบบไม่พอใจก็เกิดการถกเถียงกันบ้างทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ที่รัสเซียน้ำก็ท่วมเยอะเหมือนกันลักษณะคล้ายๆกันอย่างเนี้ย แต่ว่าวิถีของน้ำท่วม วิถีของมนุษย์ที่อยู่สภาวะน้ำท่วมระหว่างประเทศไทยกับระหว่างประเทศรัสเซียเนี่ยแตกต่างกันมากไหมครับ
แตกต่างกันแล้วก็ไม่แตกต่างกันในเวลาเดียวกัน
หมายความว่าไง
หมายความว่าถ้าเราจะดูลึกๆในวัฒนธรรมบุคคลนะวัฒนธรรมของแห่งชาตินะฮะ
ครับ
ทั้งคนไทยทั้งคนรัสเซียเนี่ย ใจกว้าง
ครับ
ส่วนมากจะช่วยเหลือกัน
ครับ
เกิด อะไรสักอย่างขึ้นจะเป็นแบบแผ่นดินไหวหรือเป็นน้ำท่วมหรือยังไงช่วยกันเยอะช่วยกันตลอด
ครับ
แต่ที่เราเห็นอยู่ ที่เกิดขึ้นเรื่องแบบนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ย ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยที่อยู่ในใจคนอ่ะ
ครับ
มันเกี่ยวกับวัฒนธรรมในตัวเมือง ที่เกิดขึ้นมาในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะ
ครับ
นะฮะเพราะว่า กรุงเทพเนี่ยเป็นเอ่อเป็นกรุงที่ขยาย เร็วมาก และก็ ขยายเนี่ย ขอโทษนะคือไม่ค่อยมีการวางแผนแบบระดับ ทางทางกรุงนะฮะ
พวก City and Planning ยังไม่ค่อยดี
ใช่คือที่รัสเซียเนี่ยขนาดตอนนี้เนี่ยที่ส่วนมากเป็นเอกชนแล้วนะฮะไม่ใช่ของรัฐบาลนะ แต่มีวิธีการเจรจาตลอดคือสมมติว่าสร้างทางใหม่ก็ต้องเจรจาทุกฝ่ายเนี่ย อาจจะใช้เวลา หกเจ็ด เดือนนะแต่ จะเริ่ม ลงมือเนี่ย เฉพาะในเมื่อที่ทุกฝ่ายเนี่ยพอใจกันแล้วตกลงกันแล้วนะฮะเมืองไทยนี่ไม่ใช่
ครับ
ที่ของไปของมัน
อืม
เราอยากสร้างอะไรสักอย่างในที่ของเราก็เราก็สร้างขึ้นมา
ก็สร้างกัน
ไม่มีอะไรที่รัฐบาลทำอะไรไม่ได้นะฮะ
ครับ
ที่รัสเซียอาจจะง่ายหน่อยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยระบบพระเจ้าซาร์นะฮะก็เป็น
ที่ดินเป็นของเป็นของพระมหากษัตริย์
ระบบ พระมหากษัตริย์ด้วยของเอกชนด้วยแต่เอกชนก็ฝ่ายพระมหากษัตริย์ตลอด
ครับ
นะฮะ ต่อมานี่เป็น หลังปฏิวัติคอมมิวนิสต์เนี่ยก็เป็นทุกอย่างของรัฐบาล
คอมมิวนิสต์
ชาวบ้านจะสร้างอะไรขึ้นมาต้องขออนุญาต
ครับ
นะฮะ ตอนนี้ก็สลับกลับมาเป็นเอกชนแล้วแต่ในจิตของคนเนี่ย ในสติ ยังมีอยู่ความคิดว่าคือเราต้องดูแบบคนอื่นจะ เสียหายไหม รัฐบาลจะเสียหายไหมมันอย่างเนี้ยนะฮะ ในสติคือคนที่จะทำแบบนี้เนี่ยจะ ถล่ม นั่น ทุ่งสายอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาผิด คือเขาจะทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวแบบเหมือนกับแบบเห็นแก่ตัวนะฮะเขาจะรู้ว่าเขาเห็นแก่ตัว นะ
ครับ
แต่คนไทยเนี่ยที่เราเห็นสมมติว่าที่วันก่อนนี่เขาถล่ม ที่นั่นอยู่ใกล้คลองประปานะ
ครับ
ชาวบ้านเขาไม่นึกถึงเลยว่าคือน้ำน้ำสกปรกเนี่ยเขาไปในคลองประปาเนี่ยน้ำประปาที่เขาได้ในบ้านเนี่ยมันจะเสียเหมือนกันนะฮะเขาไม่คิดเลยเรื่องนี้
ครับ ครับ
นะฮะเพราะอะไรเพราะว่า กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่โตขึ้นมาเนี่ยภายใน ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีหลังๆนี้เท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะคือเป็นกรุงใหญ่อยู่แล้ว ตลอด แต่ตอนนี้เนี่ยภายในยี่สิบปีหลังๆเนี่ยเพิ่มขึ้นกี่ตารางกิโลเมตร ผมไม่ทราบแต่มันต้นต่อหน้าผมเลย
ครับใหญ่มาก
คือผมยังจำได้ ผมยังจำได้สมัยยี่สิบปีที่แล้วนะตอนผมมาแรกๆเนี่ย น้ำท่วมในกรุงเทพช่วงแบบปลายปลายแบบหน้าฝนเนี่ยนะเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ธรรมดาที่สุด ผมจำได้ขับรถลุยน้ำสุขุมวิทแถวซอยสามสิบกว่าๆนะ น้ำจะถึงเกือบจะถึงกระจกอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วแต่ไม่ไม่ยาวประมาณสักสามสิบเมตรแล้ว ขับผ่านไปถ้าเครื่องไม่ดับก็โอเคแล้วไม่เป็นไร
ครับ
หมดหน้าฝนเราก็ทำความสะอาดรถก็เสร็จ ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ครับ
แต่ในเมื่อที่เขาเริ่มสร้างพวกหมู่บ้านจัดสรรต่างๆในชานเมืองนะฮะ หรือว่าสร้างตึกในกรุงเทพเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นตลอด แต่ละเจ้าจะทำระบบระบายน้ำ ของตัวเอง บางครั้งเนี่ยระบบนั้นไม่ไม่เข้ากับระบบของ
ส่วนรวม
ส่วนรวมนะฮะ ก็เลยสำหรับแบบฝนแรงๆเนี่ยมันมัน work อยู่แล้วไม่มีปัญหา แต่น้ำใหญ่ลงมาจากทางเหนือนะ
อืม
กรุงเทพมันพร้อมแล้วอะ
ครับ
ถ้าเป็นยี่สิบปีที่แล้วนี่ พร้อมครับ
อืม
ทุกคนก็ในใจก็รู้อยู่ว่าโอเคก็น้ำอาจจะค้างไว้สักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ เคยค้างไว้ถึงสามเดือนอ่ะ ผมจำได้แต่ค้างไว้ไม่เยอะสูงแค่ประมาณสักยี่สิบเซนติเมตรอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
ใครๆก็รู้ว่าโอเคก็เป็นหน้าฝนก็ต้องทำใจ
ครับ
แค่นั้น
อืม
น้ำไม่เข้าในบ้านก็พอแล้ว นะ
ครับ
น้ำจะเข้าในบ้านเราก็ป้องกัน แต่ต้นนี้เนี่ย ชินแล้วที่น้ำมันไม่เข้าอ่ะ
อืม
ประมาณสิบกว่าปีนะฮะในกรุงเทพไม่ค่อยมีน้ำท่วมแบบ นาน ขนาดเราจะพูดถึงปีหนึ่งเก้าเก้าห้าเนี่ยสามแปดใช่ไหมสองห้าสามแปดเนี่ยผมก็อยู่
ครับ
มันท่วมใช่ มันท่วมหนักด้วยแต่น้ำมันหายไปเร็ว
ครับ
ผมจำได้ขนนางกันนางกินข้าวกันแถวแถวสุขุมวิท แถวอิมโพเรียมปัจจุบันเนี่ยนะ
ครับ
นางกันน้ำอย่างเนี้ยถึงแอวเลยนะ
ครับ
แต่มันน้ำมันมาปุ๊บจากฝนนะฮะประมาณสัก ที่เจ็ดแปดชั่วโมงเนี่ย หายหมดแล้วแห้งหมดแล้ว
ครับการระบายน้ำ
การระบายน้ำนี่ใช่
ทำได้ดี
แต่ตอนนั้นเนี่ยยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยหรือว่าสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยกรุงเทพก็ยังเล็กกว่านิดหนึ่ง และ พวก ระบบระบายน้ำของแต่ละโครงการต่างๆเนี่ยยัง
ครับ
สร้างไม่หมด ตอนนี้มันเยอะเหลือเกิน และไม่มีการติดต่อกัน ไม่มีที่เป็นแบบรวมศูนย์กันนะฮะ
อืม
อันนี้แหละที่ผมเห็นเป็นปัญหานะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คนกรุงเทพที่เขามาอยู่ในกรุงเทพภายในสิบห้าปีหลังๆนี้นะฮะ
อืม
หรือว่า คนกรุงเทพที่เคยอยู่มาก่อนแต่ตอนนี้นี่ชินแล้วอ่ะที่น้ำไม่เข้า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเริ่มกลัวน้ำ
เหรอ
เริ่มกลัวน้ำเพราะว่าคือเมื่อก่อนนี่น้ำเข้าก็โอเคเราก็รู้อยู่ว่ามันจะมีแค่นี้นะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยน้ำเข้ากรุงเทพเนี่ยเป็น เรื่องใหญ่แล้วอะ
อืม
นะฮะ แล้วก็บางพื้นที่เนี่ยมันจะลึกมากคือเมื่อก่อนนี่ไม่เคยลึกเท่านี้คุณจะภูมิจำได้ไหมสักยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ นะ
ที่ไหนจะมีแบบน้ำลึกสองเมตรไม่มี
ครับ
แต่ตอนนี้นี่มีมันมาจากไหน
อืม
น้ำขนาดที่ลงในคราวนี้เนี่ยใน หน้าฝนปีนี้นะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีบางปีเนี่ยที่น้ำลงแบบประมาณนี้เหมือนกัน
ครับ
แต่ไม่เคยท่วมแบบนี้
วันนี้ก็คุยกับคุณยูจีนมามากมายหลายเรื่องเลยนะตั้งแต่เรื่อง น้ำท่วมทั้งในประเทศรัสเซียในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กใน
ใช่
กรุงมอสโก แล้วก็มากระทั่งเรื่องน้ำท่วมในไซบีเรียตามแม่น้ำโวลก้าแม่น้ำเยนีเซแม่น้ำอะไรต่างๆมากมายหลายแห่ง ผมต้องขอบคุณคุณยูจีนมากนะที่คุณช่วยเขียนข่าว ยับยั้งไม่ให้ชาวรัสเซียนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเนี่ยเกิดความแบบตระหนกตกใจไม่กล้ามาเที่ยวแบบในประเทศไทยในฐานะแบบประชาชนคนไทย ผมขอขอบคุณคุณยูจีนอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากฮะ